นั้นนะครับ ในสำเนาบัตร เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ถ้าเรา ปีสี่สามสี่สี่ลุกมา
สวัสดีครับ ผมชื่อเต้ครับ เอ่อ มาจาก จังหวัดกรุงเทพครับ มาที่นี่เป็นครั้งแรกครับ มาหาประสบการณ์ใหม่ๆ คัดรุ่น U15 ครับ สิ่งที่ทำให้ผมอยากเล่นฟุตบอลก็เป็นเพราะพ่อซื้อลูกฟุตบอลให้ผมตั้งแต่เด็กแล้วครับ ก็เล่นมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เลิกเลย เล่นแต่กีฬาฟุตบอลอย่างเดียวครับผมก็เลยติดฟุตบอลไปเลย ถ้าวันนี้ผ่านเข้ารอบ ก็ดีใจนะครับ ผมก็ดีใจ ถ้าไม่เข้ารอบก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับ แล้วก็มาลองเป็นครั้งหน้า ขอขอบคุณสโมสรดีๆ อย่างบุรีรัมย์นะครับ ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้คนอย่างผมมาเล่นนะครับ มาคัดตัว ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิเดียนชุกุมารเอนดูบูบาครับ ผมมาจากจังหวัดยโสธรครับ มาคัดรุ่น สิบเจ็ด ปีครับ แต่ก่อนเคยเรียนอยู่โรงเรียนกีฬาบนครับ ไม่ไม่เคยมาคัดที่บุรีรัมย์ครับ แต่แต่ก่อนเคยคัดรายการโครงการเลสเตอร์ครับ ก็เข้ารอบสุดท้ายครับ แต่ว่าก็ไม่ได้โดนซิโก้เลือกครับ วันนั้นเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็เพื่อนเล่นดีกว่าครับ ก็ยินดีกับเพื่อนด้วยครับ ก็มีความมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ซ้อมมาอย่างดีครับ
ทราบข่าวจาก Facebook ครับ มาสมัครเพราะว่าผมชอบบุรีรัมย์อยู่แล้วด้วยครับ นักฟุตบอลในบุรีรัมย์ที่ผมชอบก็ DIOGO หรือซานโตครับ ที่ชอบเพราะว่าเขามีการเลี้ยงบอลดีทักษะดีครับ ยิงประตูได้เฉียบขาดครับ ก็ถ้าผ่านเข้ารอบก็จะขยันซ้อมครับ ตั้งใจมุ่งมั่นครับ ก็ถ้าไม่ผ่านการคัดรอบผมก็จะกลับไปฝึกฝนตั้งใจครับ แล้วก็กลับมาคัดใหม่ ขอบคุณสโมสรที่เปิดคัดที่นี่ครับ ให้ทุกคนได้มาคัดมาหาประสบการณ์ครับ
รอบตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกานะครับ ที่ประกาศไปแล้วนะครับ เตรียมพร้อมนะครับสำหรับการคัดเลือกในรอบต่อไปนะครับ น้องที่ผ่านการเลือกประกาศแล้วเดินมาด้านหลังนะครับ รุ่น U สิบห้า ที่ผ่านการคัดเลือกนะครับ หมายเลข ศูนย์หนึ่งหก หมายเลข หนึ่งเจ็ดสี่ ในรุ่น U สิบเจ็ด นะครับ ที่ผ่านการคัดเลือกนะครับ หมายเลข หนึ่งเก้าสี่ และหมายเลข สามสามเก้า สำหรับน้องๆที่ไม่ผ่านการคัดเลือกนะครับกลับไปฝึกฝนมาใหม่นะครับ โอกาสหน้ามาคัดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดใหม่ครับขอบคุณครับ
มาคัดรุ่น U สิบห้า เล่นตำแหน่งกองกลางครับ ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ติดในสโมสรบุรีรัมย์ครับ ก่อนหน้านี้ก็เตรียมตัวฝึกซ้อมมาก็วิ่งมาก่อนครับ วิ่งเอากำลังขาเพราะว่าไม่ค่อยมีกำลังขา ก็ขอบคุณโครงการนี้นะครับที่ให้โอกาสผมได้มาอยู่ในสโมสรใหญ่ ๆ ของเมืองไทย
มาคัดรุ่น U สิบห้า ครับ เอ่อ คัดตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ดีใจมากครับที่บุรีรัมย์มีโครงการดีๆแบบนี้ให้โอให้โอกาสเด็กได้มาคัดครับ ขอบคุณที่ได้ได้ให้โอกาสเด็กคนหนึ่งมาคัดสโมสรยักษ์ใหญ่ของไทยครับผมครับ
ฝึกฝึกซ้อมหนักอยู่เหมือนกันครับ ก็ขอบคุณสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับที่มีโอกาสดีๆ
ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปเก็บตัวในแคมป์ของบุรีรัมย์ทำให้เพิ่มความสามารถเพิ่มความตั้งใจมากขึ้นครับ ขอบคุณสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ที่เปิดโอกาสให้เด็กๆและเยาวชนในประเทศได้มีส่วนร่วมในการไปสู่เส้นทางอาชีพครับ